Welcome back สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสสุดยอดยานเกราะหนักแห่งปี 2025 ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในวงการยุทโธปกรณ์ทั่วโลก และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็ไม่พลาดที่จะให้ความสนใจกับ Modern Heavy Tank หรือรถถังหนักสมัยใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีการรบที่รวมเอาพลัง ความเร็วและระบบป้องกันขั้นสูงไว้อย่างลงตัว หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถถังหนักในยุค 2025 นี้มันต่างจากรุ่นเก่าหรือรถถังยุคสงครามเย็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ตั้งแต่ระบบควบคุมการเคลื่อนที่ไปจนถึงระบบตรวจจับและอาวุธประจำการ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ทันสมัยและตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและการรอดชีวิตสูงสุด รถถังหนักรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักกว่า 60 ตัน แต่ถึงจะหนักขนาดนั้นกลับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงกว่า 1,500 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางเรียบและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางทุรกันดาร ถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้ ในส่วนของเกราะป้องกันรถถังรุ่นใหม่นี้ใช้เทคโนโลยีคอมโพสิตผสมกับวัสดุนาโนที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดจรวดนำวิถีหรือกระสุนต่อต้านรถถังได้แบบอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีจุดอ่อนในสนามรบเลยทีเดียว ภายในห้องควบคุมหรือคอกพิทของรถถังได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทุกอย่างเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลแบบสัมผัสแผงควบคุมที่ล้ำสมัยพร้อมระบบ AI ช่วยในการวิเคราะห์เป้าหมาย และระบบกล้องอินฟราเรด 360 องศาที่ช่วยให้พลขับและพลยิงมองเห็นได้แม้ในเวลากลางคืนหรือทัศนวิสัยแย่มากๆในแง่ของอาวุธหลักปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่บนป้อมปืนสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ในระยะไกลถึง 5 กิโลเมตร พร้อมระบบหมุนป้อมปืนอัตโนมัติและระบบเสถียรภาพแบบดิจิทัล ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและทหารราบรวมถึงเครื่องยิงควันเพื่อพรางตัวจากการตรวจจับด้วยเลเซอร์หรือโดรนของศัตรู เมื่อพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีที่ช่วยให้รถถังรุ่นนี้เหนือกว่ารุ่นก่อน ต้องพูดถึงระบบ Hybrid Electric Assist ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานและเพิ่มแรงบิด ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เงียบและรวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะในภารกิจลับที่ต้องการความเงียบในการเคลื่อนกำลัง สำหรับประเทศไทยเองในปี 2025 กระทรวงกลาโหมได้ให้ความสนใจในโครงการจัดหารถถังหนักสมัยใหม่เพื่อเสริมกำลังให้กองทัพบก โดยมีการทดลองใช้งานในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่มีทั้งพื้นที่ราบและภูเขา รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถผ่านการทดสอบได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในด้านสมรรถนะความทนทานและความปลอดภัย ในส่วนของราคานั้นถือว่าสูงพอสมควรเพราะ 1 คันมีมูลค่าประมาณ 9 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 330 ล้านบาทไทยแต่ถ้าเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในด้านความมั่นคงของประเทศ สำหรับรุ่นที่ประเทศไทยกำลังให้ความสนใจนั้น มีการปรับแต่งพิเศษเพื่อให้เหมาะกับภูมิอากาศร้อนและชื้นของไทย เช่นระบบระบายความร้อนพิเศษ ระบบกรองอากาศที่ทนต่อฝุ่น และระบบไฟฟ้าที่ออกแบบให้ทนต่อความชื้นสูง รวมทั้งระบบควบคุมด้วยภาษาไทยที่ใช้งานง่ายขึ้นสำหรับทหารไทยโดยเฉพาะ เมื่อทดสอบการยิงจริงในสนามฝึกพบว่าปืนหลักของรถถังสามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะ 4,800 เมตร ภายในไม่กี่วินาทีด้วยความแม่นยำสูงถึง 90% แม้ในสภาพอากาศที่มีฝุ่นหนาหรือฝนตกหนัก ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สูงมากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นเก่าที่เคยใช้ในกองทัพไทย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Modern Heavy Tank รุ่นนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกคือ ระบบ AI วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของศัตรูแบบเรียลไทม์ มันสามารถคำนวณเส้นทางของเป้าหมาย และแนะนำตำแหน่งการยิงที่เหมาะสมที่สุดได้ทันทีโดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดภาระของพลยิงและเพิ่มความแม่นยำในการรบอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นยังมีระบบเชื่อมต่อแบบ Battle Network ที่สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆ เช่นโดรนลาดตระเวนรถหุ้มเกราะและฐานควบคุมทำให้ทุกหน่วยสามารถแชร์ข้อมูลการรบได้ทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนวิธีการรบของโลกไปอย่างสิ้นเชิง หลายประเทศในเอเชียเริ่มแสดงความสนใจ เช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม แต่ไทยถือเป็นประเทศแรกแรกในภูมิภาคที่ได้รับอนุญาตให้ทดสอบภาคสนามก่อนการส่งออกจริง นั่นแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจในความสัมพันธ์ทางการทหารและการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกัน ในด้านการบำรุงรักษารถถังรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายกว่าเดิม ชิ้นส่วนหลักสามารถเปลี่ยนได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที โดยทีมช่างสนามระบบตรวจสอบสภาพอัตโนมัติจะแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีความผิดปกติ เช่นอุณหภูมิเกินหรือแรงดันน้ำมันลดลงช่วยลดโอกาสการเสียหายระหว่างภารกิจ เสียงของเครื่องยนต์เมื่อเดิ เบานั้นเงียบกว่ารุ่นก่อนมาก เนื่องจากใช้เทคโนโลยีลดเสียงและระบบไฮบริดทำให้สามารถลอบเคลื่อนกำลังได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายจากอุปกรณ์เสียงหรือเซ็นเซอร์ของศัตรู อีกสิ่งที่น่าชื่นชมคือระบบความปลอดภัยของพลประจำรถ เช่นเก้าอี้ดูดซับแรงระเบิด ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และระบบปิดผนึกเมื่อมีการโจมตีด้วยอาวุธเคมีหรือชีวภาพ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือให้มากที่สุด สำหรับประเทศไทยหากมีการจัดซื้อจริงรถถังรุ่นนี้จะถูกนำไปประจำการในหน่วยรบหลักภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางเพื่อเสริมศักยภาพในการป้องกันประเทศและภารกิจรักษาสันติภาพในภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับแนวนโยบายด้านความมั่นคงของไทยในยุคใหม่ เมื่อพูดถึงภาพลักษณ์รถถังรุ่นนี้มีรูปลักษณ์ดุดันล้ำยุคสีพรางแบบดิจิทัลที่กลมกลืนกับทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือทะเลทรายเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนจากเรดาร์ ซึ่งช่วยลดโอกาสถูกตรวจจับจากระบบศัตรู โดยสรุปแล้ว Modern Heavy Tank ปี 2025 ถือเป็นสุดยอดนวัตกรรมแห่งการรบยุคใหม่ ที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียวทั้งพลังความเร็วเทคโนโลยีอัจฉริยะและการป้องกันที่ยอดเยี่ยมหากประเทศไทยสามารถนำเข้ามาใช้งานได้จริง จะถือเป็นการยกระดับกองทัพไทยให้ก้าวทันโลกยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดจาก Auto Review ที่เราพยายามนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมทางด้านเทคนิค สมรรถนะและความเป็นไปได้ในประเทศไทยปี 2025 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารรถยนต์และอาวุธล้ำยุคจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ